วันนี้เวลา 6:14 นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตรวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2565 ซึ่งปีนี้ทรงเจริญพระชนมายุ 65 พรรษา ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะ รูปเหมือนพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดรูปแรก และทรงบาตรพระสงฆ์จำนวน10 รูป สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตรวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพ และมีผลงานที่โดดเด่นหลายสาขา โดยเฉพาะด้านเคมี ทรงอุทิศเวลาศึกษาวิจัยองค์ความรู้ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อนำมาปรับใช้ในการพัฒนาประเทศ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยทรงได้รับการยกย่องเป็นเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ ตลอดจนทรงได้รับการยอมรับจากนานาชาติ ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลก ซึ่งได้รับการถวายรางวัลเทิดพระเกียรติเป็นจำนวนมาก จากนั้นเสด็จไปยังห้องประชุมพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรพระราชภาวนาวชิรากร อินทวาย สันตุสโก วัดอุดมมงคลวนาราม หรือวัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี ประธานสงฆ์ถวายศีล พระสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์จบแล้ว ทรงประเคนเครื่องสังฆทาน และเครื่องไทยธรรมถวายแด่พระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ต่อจากนั้นเสด็จไปยังพลับพลาบริเวณลานปลูกต้นไม้และสวนป่า พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระราชทานพระวโรกาสให้นายอดิศักดิ์เทพอาจ ประธานโครงการท่องเที่ยวโดยชุมชนตามรอยองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เฝ้ากราบทูลรายงานโครงการงานพัฒนาพื้นที่ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์บนพื้นที่ดินจำนวน 67 ไร่ 14 ตารางวา ซึ่งมูลนิธิสิริวัฒนภักดี มูลนิธิผืนป่าในใจเราบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และคณะศิษยานุศิษย์ร่วมดำเนินการปรับสภาพภูมิทัศน์และภูมิสถาปัตย์ทางเข้าด้านหน้า วางระบบสาธารณูปโภค นอกจากนี้จะได้สร้างอาคารประกอบอาทิศาลารายสถาปัตยกรรมทรงไทย ห้องน้ำสำหรับภิกษุสามเณรผู้พิการและประชาชน รวมทั้งสร้างลานจอดรถ ตลอดจนปลูกต้นไม้ตลอดแนวถนน และบริเวณสวนป่า 20 ไร่ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตรวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นพุทธมามกะที่มีพระศรัทธาในพระพุทธศาสนา และหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ที่เป็นถูประหบุคคล ผู้สร้างคุณูปการให้กับประเทศชาติ และพระพุทธศาสนา โดยทรงรับเป็นประธานโครงการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พร้อมกับโปรดให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเป็นประธานการออกแบบจัดสร้างแล้วเสร็จ และเปิดให้บริการเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาประกอบด้วย 3 อาคารหลักคือ พระเจดีย์ พระวิหาร และพิพิธภัณฑ์ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน บูชาคุณหลวงตาพระมหาบัว ตลอดจนเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ อัฐิธาตุหลวงตาพระมหาบัว เวลา 10:18 นาทีเสด็จไปยังหอประชุมมณฑาทิพย์ฮอลล์ ศูนย์ประชุมและจัดแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดอุดรธานี ทรงรับแจกันดอกไม้พระราชทาน และของขวัญพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และแจกันดอกไม้พระราชทาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม และโปรดให้เชิญไปถวาย โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้ราชการจังหวัดอุดรธานี และข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ เฝ้าถวายแจกันดอกไม้และของขวัญ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติด้วย